สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการการทำนายดวงประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำทำนายนี้เป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ตรงสำหรับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เจ้าชายดาบนะคะ มีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับกิจการงานของคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร หรือหรือแม้กระทั่งคนที่ทำประเภทเซลล์นะคะนะดวงของคุณในวันนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางออกนอกพื้นที่ หรือใครบางคนอาจจะไม่ได้ออกนอกพื้นที่แต่อาจจะอยู่ในจังหวัดของคุณที่คุณทำงานอยู่นะคะ แต่ก็คือวิ่งรอบทั้งวันนะคะ บางคนนะคะ มีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทนนะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะกำลังคิดถึงการลงทุนธุรกิจนะคะ รวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะ ที่อยากจะไปสมัครเรียนสมัครสอบการแข่งขันนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จดีเกี่ยวกับด้านการเรียนการศึกษานะคะ คนที่ว่างงานตกงานตอนนี้ก็ใช้ความกระตือรือร้นหน่อยนะคะ ออกหางานทำนะคะ คุณก็จะได้งานนะคะ ในวันนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ขับรถค่อนข้างจะเร็ว ใจเย็นๆนะคะ ขับรถใจช้าๆนะคะนะให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยนะคะนะเกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องให้ระวังการเดินชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ มีดบาดนะคะนะเพราะคุณทำอะไรแบบว่องไวนะคะ ก็ก็ให้ใจเย็นๆนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานในวันนี้นะคะ ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ วันนี้งานค่อนข้างจะเยอะนะคะ สู้คู่ค้าคู่แข่งได้นะ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ การงานของคุณเจมตลาดได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ค่อยไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ต่างคนต่างทำงานนะคะ ต่างเวลาก็ไม่ค่อยจะได้ ตรงกันนะคะ ก็หันมาดูแลเอาใจใส่กันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็คุณก็ไม่ ไม่ค่อยจะมีเวลานะ คิดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ คุณคิดเรื่องงานซะมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะ คนที่มีคนที่ทำเกี่ยวกับ เป็นลูกจ้างประจำนะคะนะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังมองคุณอยู่เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะนะ ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังมองคุณอยู่นะกำลังกำลังจะอาจจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะนะจะได้รับโชครับลาภนะคะในช่วงนี้นะคะมีการเดินทางด้วยนะคะใครบางคนนะคะอาจจะมีคิดกำลังคิดถึงการลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะหรืออาจจะต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะ แปดถ้วยนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะนอนตื่นเช้านอนดึกนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางติดกลางค่ำกลางคืนหรือใครบางคนอาจจะมี การเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองก็ได้นะคะสิบเหรียญนะคะ ด้านของการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะจะมีโชคมีลาภรับเงินก้อนใหญ่นะคะ คนที่อยากจะเดินเรื่องเกี่ยวกับกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ นะใครบางคนในช่วงนี้นะคะอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะเป็นยวดยานพาหนะก็ได้นะคะ ห้าดาบนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คิดวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะก็ต้องปล่อยปล่อยวางด้วยนะคะอย่าไปคิดมากคิดเยอะนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะฟิกเวลาจนเกินไปนะคะ ส่วนคนที่ทำงานทางด้าน รวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะนะ เพราะว่า เราอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกไม่ถูกใจเขานะคะในวันนี้นะคะหรือเราอาจจะโดนเพื่อนร่วมงานเอารัดเอาเปรียบก็ได้นะคะนะให้ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าห้าดาบคุณค่อนข้างจะใจร้อนด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่ามี มีการขัดแย้งขึ้นมาเราก็ให้เราให้เราเงียบนะคะแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะบางคนอยู่คนละจังหวัดบางคนอยู่คนละประเทศไปเลยนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันไปสวนทางกันมาไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันนอนคนละที่บางคนก็นอนหันหลังให้กันหันมาดูแลด้านของความรักด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะ จะมีคนอาจจะมีคนโอนเงินเข้ามาให้ก็ได้คนที่รอคอยทางด้านของการเงินอยู่นะคะ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะวันนี้จะมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆแวะเวียนมาตลอดนะคะ ยิ่งทำงานติดกลางค่ำกลางคืนนะยิ่งขายดิบขายดีนะคะ โชคลาภนะคะให้คุณดูในตำแหน่ง บ้านเลขที่นะคะรวมทั้งคอทอรถด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขแปดเลขศูนย์เลขห้านะคะ แปดศูนย์ห้านะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Emperor นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะ ทางด้านของการงานนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ดวงของคุณค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบเกี่ยวกับด้านของการงานคนที่ว่างงานตกงานนะคะนะช่วงนี้นะคะให้คุณใช้ความกระตือรือร้นนะคะให้คุณใช้ความมุ่งมั่นนะคะนะคุณก็จะได้งานนะคะ นะถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณไม่ใช้ความกระตือรือร้นนะคะโอกาสเข้ามามันก็จะผ่านไปนะคะ นะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนดวงนะคะ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองวันนี้งานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะแต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณคุณเป็นคน คุณเป็นคนอดทนเกี่ยวกับด้านของการงานเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ ความคิดของคุณไม่หยุดอยู่กับที่นะคะนะคน คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะบางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ บางคนกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองบางคนผันตัวมาเป็นหมอดูก็ได้ถ้าคุณผันตัวมาเป็นหมอดูนะ ค่อนข้างจะทำนายทายทักออกมาด้วยความค่อนข้างจะแม่นยำนะคะนะเพราะเพราะว่า The Magician ก็คือคนมีลางสังหรณ์คุณเป็นคนมี Sixth Sense เป็นคนเก่งนะคะ ก็ ดวงของคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะก็ค่อนข้างจะ การงานค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะการเงินก็ไม่ติดขัดนะคะนะการเงินอ่าเงินเก่าหมดเงินใหม่ก็มาเงินเก่าหมดเงินใหม่ก็มาการเงินไม่ขาดมือนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะคุณผู้หญิงนะคะค่อนข้างจะข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะนะนะต้องต้องลดความ แข็งลงนิดนึงนะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็ค่อนข้างจะให้เกียรติภรรยานะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะก็มีบ้างนะคะปวดหลังนะคะ นะปวดหลัง ข้อมือปวดข้อมือนะสำสำหรับใครบางคนนะคะรวมทั้งปวดหัวไมเกรนด้วยนะคะต้องต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะให้คุณดูในตำแหน่ง หมายเลขโทรศัพท์นะคะรวมทั้งบัตรประชาชนด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข สี่หกแปดหนึ่งนะคะสี่หกแปดหนึ่งนะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Date นะคะ คนในวันพุธในวันนี้นะคะใครบางคนนะคะมีความว้าวุ่นสับสนใจบางสิ่งบางอย่างบางคนเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะ รวมทั้งทางด้าน สุขภาพก็ต้องระวังด้วยนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกินยาหาหมอหรืออาจจะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบาย หรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวมงคลนะงานศพนะคะในช่วงนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะงานในวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะ แต่คุณก็มีความอุตสาหะมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ The Fool นะคะ มีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะคนวันพุธในช่วงนี้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมี มีความสับสนกังวลใจเกี่ยวกับด้านของการงานคุณก็ตัดสินใจออกงานโดยที่ อ่าไม่ คือคุณจะไม่ไม่ไม่สนเกี่ยวกับถ้าเกิดมีมีปัญหาทำให้คุณ ไม่สบายอกไม่สบายใจคุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานโดยที่คุณไม่แคร์ประมาณนี้นะคะนะมีโอกาสที่จะออกจากงานสูงนะคะคนที่ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะคะ นะนอนไม่ค่อยจะหลับ คิดวกไปวนมานะคะคิดกลับไปกลับมานะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะเกี่ยว รวมทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะให้ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ นะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ต้องดูแลด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะก็ ให้ถามผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะดูแลด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงินรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะนะรายรายจ่ายเยอะเลยทีเดียวนะคะหมดไปกับคนในครอบครัวหรือบางคน หมดไปกับกิเลสของคุณเองด้วยนะคะนะจ่ายไม่ค่อยรายจ่าย คือคุณจ่ายแบบคุณใช้แบบไม่ยั้งนะคะนะ ช่วงนี้ก็รัดเข็มขัดนิดนึงนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะนะก็ วิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรนสายตาด้วยนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปตรวจเช็คสุขภาพหรือใครบางคนนะคะอยากจะแนะนำนะคะให้ ทำบุญนะคะในช่วงนี้นะคะทำบุญลงศพทำบุญเกี่ยวกับ ผ้าขาวห่อศพทำบุญเกี่ยวกับการเป็นการตายนะคะในช่วงนี้นะคะเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะให้ระวังเกี่ยวกับปัญหา ขัดแย้งนะคะบางคนคิดมากคิดเยอะคิดกลับไปวนมานะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ การทะเลาะการมีปัญหานะคะในช่วงนี้นะคะให้ ให้หันมาดูแล เกี่ยวกับด้านความรักด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะในช่วงนี้ก็ไม่คิดจะผูกพันกับใครนะคะ ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้นะคะคุณคุณ เครียดเกี่ยวกับการงานการเงินซะมากกว่านะคะ ก็ให้มันผ่านพ้นสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะนะ The Fool ขึ้นมาจริงๆแล้วนะคุณก็ไม่ค่อยจะสนใจถึงจะถึงคุณจะตกงานคุณก็ไม่ค่อยจะซีเรียสนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณจะไม่หมกมุ่นกับอารมณ์เครียดนานๆนะคุณเป็นคนที่ปล่อยวางค่อนข้างจะเร็วค่อนข้างจะไวนะคะ นี่คือดวงของคนวันพฤหัส แต่ทางด้านของโชคลาภนะคะก็ ก็พอมีนะโชคลาภนะคะนะไม่ต้อง fix ตัวเลขนะคะ The Fool นะไม่ต้อง fix ตัวเลขนะ อ่า แต่ถ้าเป็นเลข จากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขสามเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขแปด สามเจ็ดศูนย์แปดนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ ราชินีดาบ คนวันพฤหัสในวันนี้นะคะ ใครบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะวันนี้การงานของคุณนะคะ ลำแข้งลำขานะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะราชินีดาบเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะเป็นคนอดทนเกี่ยวกับด้านของการงานมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะในวันนี้นะคะ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านถ้าทางด้านของการงานนะคะคนที่ทำงานทางด้าน ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมด้านร้านอาหารด้านบริการนะคะ หรือคนที่ทำงานทางด้านประเภท ค้าขายทางโลกออนไลน์ โลกสื่อโซเชียลนะคะดวงของคุณค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ หกดาบนะคะขึ้นมานะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะสำหรับใครบางคน นะคะแต่หกดาบขึ้นมานะคะไม่ว่าคุณจะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะหกดาบขึ้นมาก็คือกาลเวลานะคะนะให้ใจเย็นๆนะคะ ห้าถ้วยนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปร่วมงานอวมงคลนะคะงานศพ ของใครบางคนนะคะในช่วงนี้นะคะ ทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับ บางคนนะเหมือนกับว่าคุณจะจ้องจับผิดคนรักคู่ครองไม่ไว้ใจคนรักคู่ครองนะคะ คิดว่าคู่ครองของคุณไปแอบไปมีคนโน้นคนนี้แอบนอกอกนอกใจคุณนะคะก็ ให้ ระวังเกี่ยวกับความคิดด้วยนะคะเพราะว่าคุณคุณพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะ น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองคิดมากด้วยนะคะนะเจอหน้ากันก็แทนที่จะพูดดีกันก็พูดกระทบกระแทกแดกดันนะคะพูด ขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดนะคะก็ ให้ระวังปากเสียงด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่า ใครบางคนนะคะกำลัง อยู่ในห้วงของความรักนะเหมือนกับว่าเพิ่งจะเริ่มนะคะนะ เพิ่งจะเริ่มที่จะ เจอกันที่จะคุยกันนะคะในช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็น ก็ต้องใช้เวลานะคะนะหกดาบขึ้นมาก็คือการเวลานะคะที่จะ ที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะความรักอาจจะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ต้องใช้เวลานะคะในช่วงนี้นะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะก็ต้อง ให้ระวังเกี่ยวกับปวดไหล่ปวดบ่าปวดต้นคอ นะระบบขับถ่ายท้องเสียท้องผูกนะคะภูมิแพ้ผื่นคันด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภไม่ค่อยจะโดดเด่นนะวันนี้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงดวงนะคะก็มีถ้าเลขมงคลจากพระยิปซีก็มีเลข หก นะคะแล้วก็เลขหก เลขห้า หกสองตัวนะคะหกหกห้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามดาบ คนวันศุกร์ในวันนี้นะคะห้ามใจร้อนนะคะนะอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะบางคนคิด มีบางสิ่งบางอย่างให้คุณ เครียดวิตกกังวลบางคน บางคนนะ รวมทั้ง ปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพนะคะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะหายใจติดๆขัดๆเจ็บคอเป็นกระเพาะอาหารนะคะรวมทั้งมีเสมหะด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ กรดไหลย้อนนะคะบางคนนะคะ The Empress นะคะในช่วงนี้คนวันศุกร์กินเยอะทานเยอะนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณผู้ชายนะคะดวงนารีอุปถัมภ์นะคะคุณคนวันศุกร์อาจจะเป็นภรรยาของคุณหรือว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ นะส่วนคุณผู้หญิงก็ จะได้ดีด้วยตัวของคุณเองนะคะการงานในวันนี้นะคะนะส่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่หนุนดวงนะคะคนที่ทำ ลูกจ้างประจำก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ หลังซิกเซนส์ลางสังหรณ์ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ คนวันศุกร์บางคนมีโอกาสที่คิดอยากจะไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรม หรือบางคนอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะคน คนวันศุกร์นะคะ จะมีจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารด้วยนะคะนะบุตรหลานบริวารอาจจะนำข่าวดีมาฝากคุณนะคะ แต่ทางด้านของสุขภาพก็ต้องระวังด้วยนะคะนะโรคเก่าของคุณนะคะอาจจะ อาจจะกำเริบนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะก็มีคุณแม่บ้าน คุณพ่อบ้านเอาใจใส่ดูแลดีนะคะนะยังเป็นความรักที่ดี อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ บุตรหลานบริวารก็ เชื่อฟังดีนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะการเงินไม่ติดขัดนะคะ แต่ก็ได้มาคุณก็จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ บางคนหมดไปกับอาหารการกินซะมากกว่านะคะ หมดไปกับคนรักหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ หมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ จะมีโอกาสพบคน จะมีคนเข้ามาให้คุณถูกอกถูกใจนะคะ เป็นคนที่จิตเป็นคนจิตใจดีนะคะ ถ้าเจอเจอกันในช่วงนี้นะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ก็จะได้เจอกับคุณผู้หญิงที่แต่งตัวดีๆ แต่งตัวหน้าตาดีๆนะคะ นะอาจจะเป็น ผู้หญิงที่ค่อนข้างจะไฮโซนะคะ ถ้าเจอเจอกันในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ คนที่อยากมีบุตรหลานบริวารนะคะ มีโอกาสที่จะ มีบริวารเพิ่มนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภนะลาภปากซะมากกว่านะคะนะ แต่ถ้าเลขถ้าอยากจะเสี่ยงดวงจริงๆนะคะ ก็ เลขมงคลจากว่ายี่สิบสี่ก็มีเลขสาม แล้วก็เลขสามเลขสามสองตัวนะคะ แล้วก็เลขศูนย์นะคะ สามสามศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะสี่ไม้เท้า คนวันเสาร์ในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ งานค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ในวันนี้นะคะ คนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ การงานของคุณจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ราชาดาบนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการด้วยนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะ การงานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะ มีมีความอุตสาหะ มีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับด้านของการงาน นะน้องๆหนูๆนะคะ ที่อยาก อาจจะไปสมัครเรียนสมัครสอบนะคะช่วงนี้ก็จะประสบผลสำเร็จดีเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษานะคะ คนที่ว่างงานตกงานนะคะนะออกหางานทำนะคะนะจะมี จะมีงานเข้ามานะคะถ้าคุณถ้าถ้าคุณอยู่เฉยๆนะคะโอกาสมันก็ผ่านไปนะคะ สองไม้เท้านะคะ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะควรจะมีคนคอย ควรจะมีคนคอยปรึกษานะคะมีคู่หูมีบัดดี้นะคะนะถ้าทางด้านของการงานก็เราอาจจะทำคนเดียวไม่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 ค่อยจะโดดเด่นเท่ากับมีคนช่วยนะคะในช่วงนี้นะคะ การงานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคนวันเสาร์นะคะ คนที่ว่างงานตกงานนะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาชัก ชักชวนคุณนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะอาจจะมีการติดต่อการเจรจา จากคนที่เรารู้จักก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะ นะให้ใช้ความกระตือรือร้นหน่อยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะ งานค่อนข้างจะเยอะก็หันมาดูแลเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะในช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนที่ถูกอกถูกใจแต่อาจจะเจอกันในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะก็มองมองดูนะถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามา เอาอกเอาใจคุณช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับด้านของการงานนะคนนั้นอาจจะเป็นคนที่กำลังปิ๊งเราอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะโชคลาภได้จากการงานซะมากกว่านะคะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะในช่วงนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพก็ให้ระวังเกี่ยวกับ กระดูกนะคะนะกล้ามเนื้อด้วยนะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ